ป๊าดเสื้ออ้ายมันก็ยังใส่ได้พอดี นี่กระเป๋าเอาใส่ได้บ่ลูก
แต่มันเป็นของอ้ายบ่แม่นบ่แม่ใหญ่
ก็ของอ้ายนั่นล่ะลูกหลาเพิ่นเอาให้เพิ่นขึ้นป.ใหญ่แล้วเพิ่นก็ต้องใช้ตัวใหม่
แล้วอ้ายไปไสล่ะแม่ใหญ่
อ้ายไปจัดโต๊ะเดี๋ยวก็มาอะพายเบิ่งกระเป๋านั่น ว่าแต่เกิบนั่นพอดีบ่ล่ะลูก
มันก็คับๆอยู่แม่ใหญ่ แถมสีสีนำ แม่ใหญ่คือว่าซื้อชุดใหม่ให้นำฮับแหน่
แม่ใหญ่สิเอาเงินมาแต่ไสล่ะลูก
คือบ่ขอแม่ล่ะ แม่ก็เฮ็ดงานส่งเงินมาให้อยู่ตั่ว
แม่โตสิเอาเงินมาแต่ไสไปเฮ็ดงานไกลๆก็ญ้อนเป็นหนี้เป็นสินตั่วล่ะลูก เงินแม่ใหญ่ก็มีแต่เงินผู้เฒ่าน่ะ สิใช้ได้ส่ำใด ก็อ้ายเพิ่นผู้ใหญ่แล้วเพิ่นใช้บ่ได้ มันพอดีนำทับแม่ใหญ่ก็เลยให้นำทับใส่ประหยัดช่วยกันก่อนเนาะลูกเนาะ ซามแม่หาเงินได้ใช้หนี้ใช้สินสิได้กลับมาอยู่นำลูกเนาะ
ยายไม่เฮ็ดได้แล้ว
เฮ็ดอิหยังล่ะลูก อิหยังล่ะลูก อุ้ย ได้กินแบบหลาย
แม่ใหญ่นายมีเห็นได้แล้วได
เฮ็ดอิหยังล่ะลูก
นี่นายมีสอบได้ที่สาม อู้เกือบที่สี่นี่ชนะเขาวิชาเดียวนี่
เบิ่งให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่ อุ้ย มันแบบเก่งตัวนี้พุ่น
วิชาคณิตศาสตร์มีสอนในแบบหลายเลย
อุ้ยมันก็ได้หลายคะแนนตัวละพุ่น
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เคยสัญญากับมีว่าจังไหนนะ ว่า ถ้าละมีสอบได้ที่หนึ่งถึงที่สาม แม่ใหญ่สิซื้อหยังให้
เอาจั่งซั้นบ่ลูก ไปชวนน้องไปนำ แม่ใหญ่จั่งสิเลือกถูก
ครับ น้ำพับ ไปซื้อของกับอ้ายบ่ น้ำพับบ่ไป แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ไปซื้อเองเลย เดี๋ยวน้ำมีอยู่เป็นหมู่น้องเอง น้ำพับ เอาอยู่บ่ อ้ายสิซอยการบ้าน ใหญ่ขึ้นมา เฮาสิได้มีเงินไปเลี้ยงแม่กับแม่ใหญ่ นี่ กว่าจะสอบได้บ่แม่นง่ายๆ ได๋ ห้องอ้าย หมู่อ้าย มีแต่คนเก่งๆ เอากระเป๋าอ้ายไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวมันก็เสีย
แต่แม่ใหญ่ให้น้ำพับแล้วได๋
นี่มันของอ้าย
ซื้อของมาแล้วเด้อ ผู้ใดว่าให้ไปซื้อหยังนี่
ใส่แม่ใหญ่ได้หยังมาเนี่ย
เดี๋ยวทำตามสัญญาเลยเด้อ ได้เสื้อใหม่
ว้าว เสื้อใหม่
กางเกงใหม่
นี่ นี่ น้ำพับมาเบิ่งติล่ะนี่ เสื้อใหม่นี่ กางเกงก็ใหม่นี่ นี่ เสื้อก็ใหม่ เกิบก็มี เบิ่ง นี่ แบบงามหนึ่ง คันซั้น น้ำพับขอคู่นี้ได้บ่ อันนี้ของอ้าย นี่ อันนี้ของน้อง เกิบใหม่ เสื้อใหม่ ผ้าใหม่ กระเป๋าใหม่นี่ ของน้ำพับเบิดเลย อีหลีบ่อ้าย อีหลีติ อ้ายรู้อยู่ว่าเงินเราบ่มีคือเขา สิซื้อหยังก็บ่คู่กัน อ้ายบ่อยากให้นำพับโทษว่าเงินเราจน เลยได้แต่ของเก่าๆจากอ้าย แต่ถ้าเราตั้งใจเรียน มีงานทำดีๆ อยากซื้อหยังก็ซื้อได้ เพราะเงินมันมาอยู่กับคนฉลาด แม่ใหญ่น้ำมีเรื่องสิขอ
สิขออีหยังล่ะลูก
เปิดเทอมนี้น้ำมีอยากให้แม่ใหญ่ซื้อชุดนักเรียนใหม่ เกิบแล้วก็กระเป๋าใหม่ได้บ่
หือ คือสิซื้อหลายชุดแท้ลูกคือจั่งลูกมีแล้ว
น้ำพิมบ่ได้ขอซื่อๆดอกน้ำพิมสิตั้งใจเรียน สอบให้ได้ที่หนึ่งถึงที่สาม ถ้าน้ำพิมเฮ็ดได้แม่ใหญ่ซื้อให้พิมได้บ่ เด้อแม่ใหญ่เด้อน้ำพิมบ่ได้ซื้อให้เจ้าของดอกน้ำพิมสิขอซื้อให้น้องปีหน้าน้องก็ขึ้นป.1แล้ว เด้อเด้อแม่ใหญ่
ก็ได้ก็ได้
เย้ เย้ ทำท่าแล้วล่ะบ่
อ้ายแต่ว่าศูนย์มันคือตัวใหญ่
นั่นแล้วน้ำมันบ่ไปเลือกเองมันไงเลือกบ่ถือแต่กับบ่เป็นหยังดอกเพื่ออนาคตเนาะ ไป บ่เป็นหยังดอกเนาะไปไปไปโรงเรียน